ครับก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณนะครับผู้ที่ให้โอกาสนะครับ ในการเข้าสู่ธุรกิจนี้ของผมนะครับก็คือท่านร้อยตำรวจโทวรดรวงเวียนนะครับหรือลุงวิทย์นะครับ หรือลุงวิทย์นั่นเองนะครับก็ ท่านได้ให้โอกาสท่านไม่ได้มาชวนผมเมื่อ2 ปีที่แล้วแต่ผมยังไม่เปิดรับนะครับแต่ก็เมื่อต้นปีท่านก็ได้มาชวนอีกครั้งนะครับแล้วก็ ในการความสำเร็จที่สำเร็จ leader ได้ในเดือนแรกนี้นะครับเป็นเพราะทีมงานครับ ผมทำเองไม่เป็นละครับเดือนแรกนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ขอแนะนำคู่ธุรกิจด้วยนะครับ เชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะ ดิฉันนะคะคุณครูประภาหาสูงค่ะ เป็นข้าราชการครูนะคะโรงเรียนชุมชนบ้านดอนนางงามอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ก็สิ่งที่ เราได้รับนะครับก็คือจากตรงนี้ก็คือหนึ่ง ผมมองเห็นสุขภาพครับสุขภาพก่อนอันดับแรกนะครับพอได้เข้ามามีเห็นโอกาสแล้วได้เห็นแผนแล้วนะครับก็เห็นสุขภาพเรื่องสุขภาพคนในครอบครัวเป็นหลักนะครับก็ ตัวเราเอง คู่ธุรกิจเองแล้วก็ลูกพ่อตาแม่ยายและพ่อผมเองก็เป็นท่านก็เป็นริดสีดวงท่านก็ทานมา3 เดือนก็หายแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็สิ่งนี้นะครับ และ อยากจะ เรียนคนใหม่นะครับก็ อยากจะนำเรียนคนใหม่นะครับที่ยังไม่เข้าสู่ธุรกิจนี้นะครับ ก็คือว่า เข้ามาเถอะครับผมเคยปฏิเสธเมื่อ2 ปี 3 ปีที่แล้วนะครับเพราะความกลัวนะครับ ท่านจงก้าวข้ามความกลัวนั้นนะครับเพราะผมเคยกลัวทำให้ผมเสียโอกาสนะครับเสียโอกาสที่จะทำสิ่งดีๆในชีวิตนะครับผมกับภรรยานะครับคิดว่าตัวเองมีอาชีพที่ดีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยังรับราชการอยู่นะครับเป็นตำแหน่งผมก็คือสารวัตร ฝ่ายอำนวยการนะครับตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์โดยรับผิดชอบงานนโยบายและแผนนะครับคุมแผนทั้งจังหวัดนะครับคุมยุทธการและแผนของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทำงานหนักมาตลอดนะครับขอบตาดำคล้ำสุขภาพเสื่อมโทรมนะครับ สิ่งแรกที่เข้ามาก็คือสุขภาพ พอได้ทานอาหารเสริมของบริษัทเรานะครับสุขภาพผมดีขึ้นภรรยาผมดีขึ้นผมได้ภรรยาใหม่ในร่างเดิมนะครับแล้วก็ภรรยาผมก็ได้สามีใหม่ในร่างเดิมนะครับ เป้าหมายของผมนะครับ เป้าหมายของผมนะครับ ในสำหรับในการเข้าสู่ธุรกิจนี้ก็คือ1ปลดหนี้ครับผมกับภรรยาเป็นหนี้4 ล้านนะครับ รับราชการมา18 ปีครับเป็นหนี้4 ล้านครับเพราะว่ากู้กู้กู้นี่แหละครับอยากได้รถอยากได้บ้านกู้ครับ นะครับ และ เป้าหมายที่2นะครับผมจะต้องมีรถ BMW X1 ภายในปีนี้ให้ได้ครับ ด้วยธุรกิจนี้ครับด้วยธุรกิจนี้ผมมองเห็นแล้วครับผมมองแผนการตลาดออกเพราะความที่ผมเป็นสารวัตรแผนครับ แล้วก็เป้าหมายต่อไปนะครับ ผมจะต้องนำพา ทีมงานที่ตามผมมาครับ ทีมงานที่ตามผมมานะครับมีท่านหนึ่งนะครับท่านร้อยตำรวจเอกอภิชนนท์แก่นพรหมนะครับท่านได้ประกาศตัวลาออกจากราชการมาแล้วครับมีผล1 มิถุนายนนี้นะครับมาทำ BUG 100% ครับนั่นคือท่านตามผมมาดังนั้นผมต้องทำให้ทุกคนสำเร็จไปด้วยกันครับผมครับก็ต่อไปก็เดี๋ยวให้ภรรยาผมครับผู้ธุรกิจได้ถ่ายทอดบ้างครับผมเชิญครับ
ค่ะนะคะดิฉันนะคะก็ยังปฏิบัติงานเป็นข้าราชการครูโรงเรียนชุมชนบ้านดอนนางงามนะคะตอนนี้ ปฏิบัติราชการมาเป็นระยะเวลา 17 ปีค่ะปีนี้นะคะก็มีโอกาสได้มาเจอธุรกิจนะคะจาก สามีนะคะท่านพันตำรวจโทบรรลือหะสูงค่ะเป็นคนไปรับโอกาสมานะคะ ดิฉันตอนนั้นยังไม่รู้อะไรนะคะคือสามีไปรับโอกาสมาแล้วนะคะโทรมาบอกว่า จะขอ เงินทำธุรกิจหน่อยนะคะประมาณ110,000นะคะตอนนั้น ค่ะ110,000นะคะตอนนั้นยังไม่รู้อะไรนะคะด้วยความที่ตัวเองคือคบกับสามีนานมากนะคะเป็นระยะเวลาประมาณ20 ปีแล้วไม่เคยเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานของสามีเลยนะคะ <laughs> ต้องขออนุญาตเลยนะคะตอนนี้ เงินเดือนนะคะก็แทบจะบอกได้ว่าไม่มีที่จะมาหยิบยื่นให้ครอบครัวนะคะเท่าที่ควรคือตอนนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสสามีเขาน่าจะไปเจออะไร ค่ะที่ทำให้เขา คิดได้และมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำจริงนะคะเพราะว่าคบมานานค่ะก็เลย คิดว่า ถ้าเขาทำอะไรจริงจังนะคะก็น่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนตอนนั้นเลยไม่ขัดค่ะก็ช่วงประมาณ 2:00 ค่ะโอนเงินไปให้เลย <laughs> นะคะตอนนั้นยังไม่รู้อะไรนะคะ ก็ตัดสินใจณตอนนั้นนะคะประมาณปลายเดือนกุมภา และก็ดิฉันก็ได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือสามีคงจะคิดว่าภรรยาจะค้างคาในใจอยู่หรือเปล่าก็เลยได้มีโอกาสนะคะท่านผู้นำระดับสูงนะคะ อัพนกนะคะอัพนกอัพวรดอนนะคะก็ได้พาพวกเราไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะที่คลัง แล้วก็ที่ฟังก์ชันที่ยโสธรค่ะแล้วก็ที่อาณาจักรของท่านเพชรรัตน์นะคะ ตอนนั้นดิฉันก็ไปแบบ คือตอนนั้นยังไม่รู้อะไรนะคะก็ไปดูก็ไปเห็นว่า มีคนที่ทำแล้วสำเร็จค่ะเห็นผู้คนหลายอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ทุกคนเลยนะคะทุกสายอาชีพประสบความสำเร็จได้นะคะและดิฉันก็มองออกว่านะคะธุรกิจนี้เนี่ยคือเราได้ทุกอย่างค่ะอันดับแรกเลยเราได้สุขภาพซึ่งดิฉันก็ประสบด้วยตัวเองค่ะว่าสุขภาพเราดีขึ้นจริงนะคะตอนนี้มีคนมาทักค่ะเอาเลข4แล้วนะคะสุขภาพเราดีเหมือนกับอายุประมาณ20กว่า <laughs> นะคะอันนี้ก็คือมีคนทักเราก็เลยมีความรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์เขาเนี่ย มีมาตรฐานค่ะการันตีนะคะด้วยNSF ค่ะตัวนี้ดิฉันประทับใจมากค่ะถึงแม้ว่าธุรกิจนี้นะคะฉันยังไม่ได้รู้อะไรนะคะว่ามันจะทำให้เราสำเร็จอะไรไหมมีเงินหรืออะไรที่ upline ได้แชร์ประสบการณ์ได้เล่าให้เราฟังหรือเปล่าเพราะตรงนั้นคือเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะเราถึงจะยอมรับเนาะค่ะเพราะว่าโดยนิสัยก็เป็นครูวิทยาศาสตร์ค่ะก็เลยเราก็ศึกษานะคะศึกษาเรียนรู้มาเรื่อยๆนะคะกับท่าน upline นะคะแล้วก็พันตำรวจโทบรรลือนะคะศึกษาหาคำตอบค่ะจากที่ท่านได้บอกกล่าวเล่าแจ้งมาเรื่อยๆนะคะก็จนทุกวันนี้ค่ะได้คำตอบมาทีละคำตอบค่ะได้เจอข้อเท็จจริงนะคะว่าจริงตามที่ท่านได้บอกมาทุกอย่างเลยค่ะนะคะสำหรับดิฉันนะคะปฏิบัติราชการครูค่ะมาเป็นระยะเวลา17ปีเนี่ยนะคะก็มุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจทำงานทุกอย่างด้วยความรับผิดชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่บ้านจะทำงานเต็มที่นะคะจนมีคนบอกว่าถ้าเราทำงานขยันขนาดนี้เนี่ยมีความรับผิดชอบขนาดนี้เนี่ยเงินเดือนเราน่าจะได้เยอะนะคะแต่ก็อีกนั่นแหละค่ะอาชีพข้าราชการที่พวกเรารู้นะคะก็คือกำหนดเงินเดือนตัวเองไม่ได้นะคะเราทำขนาดไหนสิ่งที่เราได้คือเราได้ความภาคภูมิใจที่ได้ทำเพื่อนักเรียนนะคะเพื่อเด็กไทยของเราค่ะตรงนั้นนะคะแต่ถามว่าเงินเราล่ะนะคะเพราะว่าทุกคนต้องกินต้องใช้นะคะ ในการปฏิบัติงานเราต้องมีค่าน้ำมันเราต้องมีทุกอย่างค่ะรายจ่ายในการเดินทางไปทำงานนะคะในการดูแลนะคะปฏิบัติหน้าที่ในหน้าที่ของเราเนี่ยนะคะต้องมีรายจ่ายเยอะแยะตามมานะคะดิฉันไม่ได้เป็นแค่คุณครูสอนอย่างเดียวนะคะธุรกิจส่วนตัวก็ทำมาเหมือนกันค่ะ เป็นคุณครูค่ะธุรกิจส่วนตัวที่ทำมาก็คือธุรกิจขายเครื่องเขียนนะคะเปิดร้านขายเครื่องเขียนค่ะที่อำเภอปะคำนะคะเป็นร้านเล็กๆนะคะแต่ว่าก็จะเน้นในเรื่องของเครื่องเขียนทุกอย่างเลยนะคะทำมาเป็นระยะเวลาประมาณ 13นะคะ13 ปีค่ะก็หมุนค่ะหมุนจากเงินกู้ของคุณครูนี่แหละค่ะก็หมุนไปเรื่อยเลยนะคะแต่ทุกวันนี้เราก็คืออยู่ได้ไหมอยู่ได้ค่ะเรามีรายได้ที่จะพอเลี้ยงดูในธุรกิจของมันนะคะในตัวมันเองอ่ะพอได้แต่ถามว่าจะมีเงินเก็บไหมไม่มีเลยนะคะซึ่งโอกาสต่อไปเรามีลูกมีครอบครัวนะคะอยากบอกว่าคนที่ยังมองหาโอกาสดีๆนะคะ อยากแนะนำนะคะว่าธุรกิจนี้ที่ดิฉันแล้วก็ท่านพันตำรวจโทบรรลือหาสูงนะคะได้ก้าวเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นธุรกิจที่เลือกที่ใช่ค่ะ เป็นธุรกิจที่ดีค่ะที่มีความมั่นคงและมั่นใจแน่ๆนะคะว่าเราจะสามารถนำพาให้ทุกคนทุกท่านที่ยังมองหาโอกาสหรือที่เข้ามาแล้วยังไม่เกิดความเชื่อมั่นนะคะ ทุกคนเราจะก้าวไปด้วยกันแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ
ครับก็ไปดูที่ยโสนะครับพูดง่ายไปดูที่ยโสไปดูที่อาณาจักรท่านเพชรจรัสนะครับ กลับมา3สต็อกจบนิวครับ นี่ครับท่านภรรยาของผมนี่ครับ3สต็อกจบ new อย่างเดียวเท่านั้นครับครับเสริมนิดนึงครับว่าทำไมถึงทำให้ผมจบ leader ได้ภายในเดือนแรกครับทีมงานครับ ธุรกิจนี้ไม่ได้ปล่อยให้พวกเราทำคนเดียวครับทีมงานครับทีมงานที่ช่วยพวกเราครับผมก้าวมาผมเป็นตำรวจนะครับเป็นสารวัตรแผน นี่ทำธุรกิจไม่เป็นเลยนะครับทำไม่เป็นเลยคือไม่ค่อยจะเป็นโรคเป็นภัยเรื่องธุรกิจนะครับแต่มีทีมงานครับ มีทีมงานมีท่าน ลุงวิทย์อัพวิทย์เนี่ยซึ่งเป็นลุงของผมเนี่ยครับมีท่านอัพนกรุจิรพรมีท่าน อัพบัณฑิตท่านโค้ชบัณฑิตนะครับท่านโค้ชประยุทธ์แล้วก็ท่านเพชรจรัสนี่ครับให้กลยุทธ์มานะครับทำให้ผมสำเร็จได้ถ้าไม่มีทีมงานสำเร็จยากครับแต่ตอนนี้ผมสำเร็จได้เพราะทีมงานครับขอกราบขอบคุณครับสำหรับ BUG and BRP ครับผมครับรวยไปด้วยกันครับผมครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.